สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับพบกันอีกแล้วนะครับในรายการทีวีไทยไกด์ท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับพี่ชลีพาท่านผู้ชมมารู้จักกับรีสอร์ทสวยๆแจ๋วๆที่อำเภออุ้มผางนะครับอ่าวันนี้นะครับพี่ชลีพักอยู่ที่แม่กลองรีสอร์ทนะครับท่านผู้ชมคงจะงงนะครับใช้คำว่าแม่กลองนะครับก็คือทางภาคกลางก็จะมีแม่น้ำแม่กลอง จังหวัดสมุทรสงครามเขาก็เรียกจังหวัดอ่าเขาก็เรียกว่าแม่กลอง แต่ทำไมที่นี่เป็นแม่กลองรีสอร์ทนะครับเหตุผลเพราะที่นี่แหละครับเป็นต้นน้ำของแม่น้ำแม่กลองทางภาคกลางนะครับพี่ชลีเลือกวันนี้นะครับเหตุผลเพราะว่าอ่าที่แม่กลองรีสอร์ทนะครับเป็นรีสอร์ทที่ติดกับแม่น้ำเลย มีหาดทรายมีเราลงเล่นน้ำได้สบายๆนะครับท่านผู้ชมครับที่ยืนอยู่ข้างๆพี่ชลีนะครับก็คือพี่สุวิทย์พี่สุวิทย์จะเป็นผู้บริหารแม่กลองรีสอร์ทครับพี่สุวิทย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยิงคำถามกันเลยพี่ทำไม
ได้เลยครับ
นึกยังไงมาเปิดเนี่ยฮะ
อ่าพอดีของเรามีสถานที่อยู่พร้อมที่ว่าจะรองรับตรงนี้อยู่แล้วเกี่ยวกับการท่องเที่ยว
อืม
สถานที่เรากว้างลูกน้องเรามีอ่าคือในเครือญาติกันก็ก็หลายคนเราแบบว่างๆกันก็เยอะครับ ก็เลยก็ดึงมาช่วยช่วยกัน
อ๋อก็มาช่วยๆกัน กว้างแน่นอน เพราะว่าเฉพาะลานหน้าห้องพัก นี่ก็โอ้โห ใหญ่มาก แล้วแถมบริเวณริมริมแม่น้ำ
ครับผม
ฮะผมติดใจมากเลยตรงริมแม่น้ำเนี่ยพี่อ่าเย็นๆนะ สมมติปูส่งปูเสือนั่งดิ้งดังดังแคมปิ้งอะไรตรงนี้สบายไหม
ได้เลยครับติดแม่น้ำเลยครับได้ยินเสียงน้ำตลอด
ตลอดเลยนะตกปลาได้ปะ
ครับผม ได้ครับ
ผมเห็นมีแหด้วย
ใช่
เอาแหทอดทอดปลาได้ปะ
ก็ได้เลยครับทุกทุกคนที่บางทีถ้าเอ่อเขาทอดแหเป็นโอเคครับลงได้เลย
เหรอ อ๋อ คือคือ
กิจกรรม
คิดตังค์เปล่าคิดตังค์เปล่า
ไม่ครับกิจกรรมเสริมของเราคือใครอยากสนุกเล่นน้ำอะไรเราบริการให้
พี่บริการให้
ครับผม
โอ้โหสุดยอด เอาล่ะ ห้องพักของเราเนี่ยฮะ เห็นเห็นมีเยอะแยะเลย เอ่อมีมีอยู่ประมาณกี่ห้อง
มีอยู่สิบสี่ห้องครับผม
สิบสี่ห้องรองรับนักท่องเที่ยว เอาเฉพาะในนอนในห้องอ่ะมีได้ประมาณสักกี่คน
อ่าสักห้าสิบคนได้อยู่ครับ
ห้าสิบคนใช่ไหมฮะ แต่สถานที่มันกว้างอ่ะ ผมว่านักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่มาอุ้มผางอะนะเขาก็มาสัมผัสกับบรรยากาศหนาวเย็นใช่ไหม
ครับผม
อ่าลานกว้างๆเนี่ยพี่ให้เขากางเต็นท์ปะ
บริการกางเต็นท์ได้เลยครับ
เหรอ
ไม่ได้คิดสตังค์ครับ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเต็นท์ไม่คิดตังค์
ไม่คิดสตังค์ครับ
เฮ้ยพี่ไม่ได้หรอก เขาคอ หัวละร้อยห้าสิบ
อ่าครับส่วนมากก็เขามาใช้บริการของเราก็หลายอย่างครับอย่างอย่างล่องเรือล่องเรือด้วยแล้วก็เช่ารถไปด้วยแล้วก็เหมือนกับมันอยู่ในเราบริการให้เขาตรงนี้
เออใช่ เพราะว่าตรงนี้พี่มีกิจกรรมให้ให้นักท่องเที่ยวที่มาพักที่เราด้วยใช่ไหม
ครับผมใช่ครับ
เป็นแพ็กเกจเป็นยังไงฮะ
อ่าเกี่ยวกับการท่องเที่ยวคือมันจะมีล่องเรือก่อน
อือฮึ
ล่องเรือประมาณสักเอ่อใช้เวลาล่องประมาณสองชั่วโมงครึ่ง
ครับ
มันจะผ่านน้ำตกสายฝนหรือทีละจอ
อืม อ่า
ถ้าช่วงประมาณเก้าโมงเช้าเนี่ยเราจะเห็นสายลุงด้วย
อ๋อเหรอ
ครับผมจากตรงนั้นไปเราก็จะผ่านอ่าบ่อน้ำร้อนหรือบ่อน้ำอุ่นเราลงไปแช่ได้
อืม อ๋อลงในน้ำได้อีก
ไปนอน เล่นเล่นได้อีกครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ลอดใต้หน้าผามั่งอะไรมั่งไปเรื่อยๆครับผมจะ
อ๋อเป็นเป็นทริปเหรอว่างั้นเถอะ ทริปที่นี่มีเห็นเห็นว่ามีอะไรนะสองวันเลยใช่ไหม
สองวันครับ
เหรออ่าทริปสุดท้ายก็คือไปน้ำตกทีลอซู
อ่าคือเราตอนตอนที่เราล่องเรือเนี่ยพอเราขึ้นจากเรือเสร็จปุ๊บเรานั่งรถต่ออีกสิบห้าโลเพื่อที่จะไปน้ำตกทีลอซูเลย
แล้วรถเอาไงฮะรถที่ไหน
รถคือไม่ถึงว่าตอนเช้าเขาไปส่งเราลงเรือเสร็จปุ๊บเอ่อรถเขาจะวิ่งไปรอรับเราอีกจุดขึ้นเรือ
รถเขานี่คือรถเราใช่ไหมอ๋อ
รถของเราบริการให้ครับ
อ๋อนี่เราดูแล อ๋อเรามีเรามีรถพานักท่องเที่ยวไป
มีมีครับ
เพราะน้ำตกทีลอซูเนี่ย ถ้าใครขับรถไม่เป็น หรือว่ารถไม่ดีไม่ใช่โฟวิวอย่าไป
ก็รถธรรมดากับมันก็ถ้าเป็นคนพื้นที่โอเคครับก็จะเขาจะรู้เส้นทางอยู่
ผมว่าไม่สะดวก อ่า ฮะแต่ถ้าเป็นคนอย่างผมนี่เพียวๆเลย <laughs> คลองหรือไม่ก็ข้าง <laughs> ชัวร์อ่ะทีนี้มาว่าถึงห้องนอนนะฮะ
ครับผม
ห้องนอนเนี่ยผมสังเกตเห็นมันมีแอร์ด้วยอ่ะ
มีครับผม
ที่ติดแอร์ทำไมอุ้งผางมันเย็นอยู่แล้วอ่ะ
คือบางคนเขาอ่าไว้ง่ายเขาติดแอร์ครับอากาศที่นี่มันจะประมาณสักแปดหรือเก้าองศาแต่ถ้าเกิดเขานอนในห้องเขาปรับอุณหภูมิมาจะลดเหลือประมาณสักยี่สิบกว่าเขาจะเป็นอย่างนั้นครับ
อ่ะ อืมนั่นดิ ฮะ เออแล้วเขาจะไปเปิดแอร์ทำไมวะ เปิดหน้าต่างนี่ก็แปดองศาก็เย็นกว่าแอร์นี่มันตั้งได้แค่สิบแปด
อ่าฮะ
แต่อุณหภูมิที่นี่มันแปด
แปดแปดถึงเก้าองศาปีที่ผ่านมาครับ
ไม่เข้าใจ แล้วจะไปติดแอร์ทำไมใช่ไหมอ๋อ เอาละทีนี้ เนื่องจากของเราเนี่ยนะฮะพื้นที่มันกว้างขวางมากๆ กางเต็นท์ได้ จัดแคมปิ้งได้นะครับ ห้องพักมากมาย
ครับผม
ใช่ไหมครับ อาหาร
อาหารอ่าเรามีแม่ครัวคอยบริการ
อืม เข้าห้องปุ๊บกริ๊งผัดกะเพราหมูไข่ดาว <laughs> หรืออาหารพวกปลาแม่น้ำเรามีไหม
อ่าเป็นพวกปลาก็มีครับ
อ๋อใช่สิ เพราะว่าเราติดแม่น้ำ
ครับผม
ในแม่น้ำนี่ปลามันเยอะไหมฮะ
เยอะครับ
ตกปงตกปลานี่ได้สบายไหม
ได้ครับได้ตลอดเลยส่วนมากตอนนี้น้ำมันเริ่มน้อยก็เขาส่วนมากก็จะเป็นการทอดแหไป
อ๋อ
ช่วงน้ำเยอะๆเขาจะตกเบ็ดกันครับตกเบ็ดนะฮะจอมตกเบ็ดกันถ้าภาษาเหนือก็จอมเบ็ด
ตก อ๋อ เดี๋ยวคืนนี้ผมไม่นอนห้องแล้ว ผมขอไปกางเต็นท์ริมแม่น้ำนะ
ได้เลยครับ
โอ้วิวมันน่าจะดีบรรยากาศน่าจะอ๋อชื่นฉ่ำนะครับ เป็นไงครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับพี่ชาลีเข้ามาสนทนากับพี่สุวิทย์นะครับแกเป็นคนขำๆฮะเป็นคนฮาๆแล้วก็ friendly มากๆ ดูแลเอาใจใส่พวกเราอย่างดีนะครับท่านผู้ชมครับถ้าท่านผู้ชมเดินทางเข้ามา นึกถึงอุ้งผาง นึกถึงแม่กลองรีสอร์ทนะครับอย่างงงนะครับไม่ใช่แม่กลองภาคกลางนะครับนี่แม่กลองอุ้งผางนะครับ จะไปเที่ยวที่ไหนไปเที่ยวทีลอซูจะไปตรงไหนก็แล้วแต่พี่สุวิทย์จัดให้นะครับมีรถบริการเรานะครับ อย่าลืมแวะมาที่นี่กันนะครับท่านผู้ชมครับ ย่อโลกในมือของท่านให้แคบลง กับรายการทีวีไทยไกด์แล้วพบกันใหม่ในทริปหน้าครับ สวัสดีครับ